รวม Myth PODCAST รวมมิตรสรรพสิ่งบนโลกที่มีตำนานและเรื่องเล่า มีทั้งที่คุณรู้และไม่เคยรู้มาก่อน
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ รวม Myth Podcast นะคะ กับหัวข้อความเชื่อนะคะ และผู้ที่จะมาร่วมพูดคุยกับเราในเรื่องความเชื่อนั่งอยู่กับเราตรงนี้แล้ว สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวให้แขกรับเชิญแนะนำตัวก่อนเลยนะคะ
ค่ะ ชื่อเปียพรพยักษานะคะ ชื่อเล่นชื่อไอออมค่ะ ปัจจุบันศึกษาอยู่ที่คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์สาขาจิตวิทยาค่ะ
หลายคนอาจจะแปลกใจว่าพูดคุยกันในเรื่องความเชื่อแล้วทำไมแขกรับเชิญถึงมาจากสาขาจิตวิทยา ต้องขอบอกก่อนเลยว่าจิตวิทยาในที่นี้นะคะ คือจิตวิทยาอุตสาหกรรมเนาะซึ่งมันจะแตกต่างจากจิตวิทยาที่ทุกคนเข้าใจนะคะ
ใช่ค่ะ
ยังไงเอ่ย
เอ่อก็ พอพูดถึงจิตวิทยาเนาะหลายๆคนก็จะเข้าใจว่าแบบเอ๊ะไปเป็นจิตแพทย์รักษาคนบ้าจิตเวชอะไรอย่างงี้หรือเปล่าแต่ว่าจริงๆอ่ะมันไม่ใช่คือถ้าเรียนในทางจิตแพทย์อ่ะเนาะก็จะต้องเรียนหมอก่อนแล้วค่อยต่อจิตวิทยาแล้วทีเนี้ยพอคำว่าจิตวิทยาหลายคนก็อาจจะไม่รู้เหมือนกันว่ามันมีหลายสาขาก็จะมีแบบจิตคลินิกจิตปรึกษาอะไรอย่างเงี้ยใช่อย่างของเราอ่ะจะเป็นจิตอุตสาจิตวิทยาอุตสาหกรรมและองค์การอืม
อื ม
ซึ่งถามว่าเรียนเกี่ยวกับอะไรก็จะเรียนเกี่ยวกับเรื่องของการบริหารคนซะมากกว่าในเชิงอุตสาหกรรมตามชื่อสาขาเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าหลายๆคนก็อาจจะไม่รู้ว่ามอบูอ่ะมันเป็นจิตอุตสาหกรรมใช่แต่ว่าถ้าถามว่าได้เรียนพวกเรื่องทฤษฎีอะไรงี้ไหมก็มีแซมๆยังไงมันก็ยังขึ้นชื่อว่าเป็นจิตวิทยาค่ะใช่
อืม ซึ่งเหตุผลหลักนะคะที่เราได้มาพูดคุยกันในวันนี้นะคะ ก็คือต้องการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นนะคะ
อืม
ในเรื่องความเชื่อจากมุมมองของนิสิตสาขาจิตวิทยาเนาะเพราะว่าไม่ว่ากี่ยุคกี่สมัยนะคะ ความเชื่อยังคงแทรกซึมอยู่นะคะ ในสังคมวัฒนธรรมของคนไทย ไม่ว่าจะเป็นศาสนาเรื่องลี้ลับดวงชะตาหรือว่าแบบเรื่องที่เล่าสืบต่อกันมาจากคนโบราณนะคะ ในเชิงของกุศโลบายนะคะ ทั้งนี้ต้องขอ disclaimer ก่อนเลยว่าเรานะคะไม่ได้มีเจตนาที่จะดูถูกหรือว่าลบหลู่ความเชื่อของใครนะคะ เพียงแค่ต้องการทำความเข้าใจในอีกแง่มุมหนึ่งนะก็แลกเปลี่ยนทัศนคติกันเท่านั้นเองค่ะ ก่อนอื่นเลยต้องขอถามคุณไอออมก่อน
ค่ะ
ถึงจะเรียนจิตวิทยานะคะ แต่ว่าคุณไอออมมีความเชื่ออะไรเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้ไหมคะ
อืมความเชื่อใช่ไหมคะก็ จริงๆถามว่า ความเชื่อคือจริงๆไม่ได้เชื่ออะไรจะขนาดนั้นอะไรเงี้ยเหมือนตอนเด็กๆอ่ะพอพูดคำว่ากุศโลบายใช่ไหมตอนเด็กก็มีเชื่อบ้างตามประสาเด็กที่แบบผู้ใหญ่เขาพูดมาแล้วเราก็จะเชื่ออ่าอย่างเช่นแถวบ้านก็จะเป็นเอ่ออย่าร้องไห้นะเดี๋ยวจะโดนแมวเป้ากินตับอะไรอย่างงี้หรือว่าจะโดนตุ๊กแกกินตับนะอะไรประมาณเนี้ยค่ะใช่
อื ม อ่า พูดถึงกุศโลบาย คุณไอออมเคยได้ยินความเชื่อในเชิงกุศโลบายแบบประมาณว่าห้ามเคาะชามข้าวนะ เดี๋ยวสัมภเวสีจะมาแย่งกินหรือว่าแบบ
อืม
ห้ามหวีผมตอนกลางคืนอะไรเงี้ย คุณไอออมเคยได้ยินไหม
เคยค่ะเคยได้ยินพูดถึงเรื่องผมจะมีอีกความเชื่อหนึ่งแถวบ้านก็คืออย่าตัดผมทุกวันพุธเพราะเขาถือว่ามันไม่ดีใช่ประมาณเนี้ยค่ะเคยเคยได้ยินมาบ้าง
อ๋อ พอมันเป็นกุศโลบายจริงๆเราจะรู้สึกแปลกใจว่าทำไมห้ามนู่นห้ามนี่เนาะแต่จริงๆแล้วเหมือนมันสร้างขึ้นมาเพื่อแบบไม่ให้เราทำในสิ่งที่มันไม่ถูกตามที่ผู้ใหญ่เขามองผู้ใหญ่เลยสร้างความกลัวขึ้นมาเป็นความเชื่อเหมือนแบบอย่าเคาะชามข้าวเดี๋ยวมันไม่มีมารยาทอะไรอย่างเงี้ยก็อ้างเรื่องผีสางนางไม้ไป
ใช่ อืม ใช่ อ่า ใช่ค่ะ
อ่าแล้วคุณไอ้ออมเกิดในจังหวัดอะไรภาคอะไรอะคะ
เอ่อจริงๆแล้วเกิดในเอ่อ ภาคกลางค่ะคือประมาณนครปฐมอะไรอย่างนี้แต่ว่าด้วยความที่ว่าเราอ่ะไปโตที่บุรีรัมย์คืออีสานตั้งแต่เด็กๆฉันก็จะซึมซับในทางอีสานมามากกว่าค่ะ
อืม อย่างนี้ในภาคอีสานที่คุณไอออมเติบโตมาค่ะมีความเชื่ออะไรที่เคยได้ยินไหม
อืมอันนี้เล่าประสบการณ์จริงได้เลยป่ะ
เล่าได้
โอเคค่ะ
เล่าได้
ก็ถ้าความเชื่อในภาคอีสานเนาะก็อย่างอันนี้เคยเจอมากับตัวเองนะคะก็คือว่า
ค่ะ
เอ่อจะมีการเรียกว่าพิธีเรียกขวัญ
อื
ก็คือว่าเวลาที่เราประสบอุบัติเหตุอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จะมีเรียกว่าพิธีกรรมเรียกขวัญคือจะมีการทำพิธีกรรมณจุดที่เกิดเหตุอ่าอย่างเช่นเราเคยรถล้มอะไรอย่างเงี้ยอุบัติเหตุก็ค่อนข้างร้ายแรงอยู่ใช่ตอนประถม
ม อืม
ทีนี้ก็จะมีแบบญาติเขาก็จะไปทำพิธีเรียกขวัญให้นะจุดเกิดเหตุหรือว่ามีญาติเราเคยจมน้ำเสียชีวิตอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะไปเรียกขวัญนะตรงที่เอ่อเจอศพ
อ๋อ
ประมาณเนี้ยค่ะใช่
คล้ายๆกับในหนังเรื่องสัปเหร่อไหมคะที่มีพิพิธีการช้อนขวัญ
อ่า ใช่ค่ะใช่ประมาณนั้นเลย
เพราะว่ามันเป็นภูมิภาคเดียวกันมันก็เลยอาจจะมีความเชื่อคล้ายๆกันเนาะแต่ว่าการทำพิธีมันก็จะแตกต่างกันไปตามแต่ละภาค
อืม ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อืมแล้ว คุณไอออมจากมุมมองของเด็กจิตวิทยาค่ะคิดว่าทำไมคนส่วนใหญ่ถึงเลือกที่จะเชื่อหรือว่างมงายคิดว่ามันมีผลกระทบอะไรต่อจิตใจไหม
อืมทำไมถึงเลือกที่จะเชื่อเรื่องไม้คืออันดับแรกเนี่ยถ้าในเชิงจิตวิทยาเนาะก่อนจะไปอธิบายได้ในเชิงจิตวิทยาอาจจะต้องอธิบายก่อนว่าในคำว่าความเชื่อเนี่ยคำจัดคำจำกัดความของมันนะคะคือความเชื่อมันแบบมันหมายถึงว่าความรู้สึกของเราที่มีต่อสิ่งใดสิ่งหนึ่งโดยที่สิ่งนั้นเนี่ยอาจจะเป็นจริงหรือว่าเป็นเท็จก็ได้อะไรอย่างนี้ซึ่ง
อืม
เราจะไม่ได้มานั่งหาความจริงว่าเอ่อความเชื่อนั้นอะมันจริงหรือว่าเท็จยังไงเพียงแต่ว่าความรู้สึกเรามันเชื่อก็คือเชื่ออะไรอย่างนี้ แต่ว่าถ้าจะให้อธิบายในเชิงจิตวิทยานะคะก็อาจจะอธิบายได้เป็นสองลักษณะอ่าลักษณะแรกเนี่ยก็คืออาจจะบอกได้ว่าความเชื่อเนี่ยมีลักษณะเป็น cognitive bias อ่าคำว่า cognitive ก็คืออ่าเหมือนแบบว่า เป็นกระบวนการการเรียนรู้การรู้คิดของเราอะไรเงี้ยเหมือนว่า
อ่า
เราเชื่อแบบไหนพฤติกรรมเราก็จะแสดงมาแบบนั้น อืมทีนี้ถามถามว่าคำว่า cognitive bias มันคืออะไรเหมือนพอ bias อะเนาะมันคือการลำเอียงมันคือการอคติอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันก็คือการอคติที่เกิดจากการที่เราเชื่อนั่นแหละเหมือนประมาณว่าพอเราเชื่อแบบไหนแล้วเราก็จะหาข้อมูลมา
อ่า
confirm ความเชื่อนั้นของเราหรือเรียกว่า confirmation bias อืม
อืม
เหมือนแบบเราเชื่อสิ่งนี้แล้วก็จะไปหาข้อมูลอาจจะ search เน็ตพันทิปอะไรเงี้ยคือหลายๆคนอาจจะ search พันทิปกันใช่ไหมพอหลายๆคนในพันทิปที่เขามาแสดงความเห็นกันเนี่ยแล้วเขาแสดงความเห็นในมุมไปทางเดียวกันกับเรา แล้วก็จะทำให้เราอะยิ่งเชื่อในสิ่งนั้น
เหมือนพอเราเกิดความรู้สึกร่วมมันก็เลยกลายเป็น bias
ใช่
อันนี้คล้ายๆกับนี่เคยได้ยินมานะคะเขาเรียกว่า Barnum Effect เหมือนเป็นการที่เราไปดูดวงอะค่ะแล้วหมอดูอาจจะหว่านคำทำนายแบบคว้างๆเลย
อืม ค่ะ อ่าใช่
อย่างเช่นแบบว่าคุณไอออมอะจริงๆเป็นคนใจร้อนนะแต่ว่าบทจะใจเย็นก็ใจเย็นไปเลยมันจะแบบใครก็เป็นได้ถูกไหมแต่มันจะมีจุดร่วมที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยตรงกับเราหลังจากนั้นเราก็จะเชื่อคำทำนายโดยทั้งหมด
อ่า ใช่ใช่ ใช่ก็เป็นประมาณนั้น
มันก็เป็นในเชิงเดียวกันเหมือนเป็นการยืนยันความรู้สึก
ใช่ค่ะ
อ่า
ประมาณว่าแบบเออ มันเกิดก่อนการคอยตาม
อ่า
ประมาณนั้นอ่ะพอมาพูดถึงการคอยตามก็คือก็จะมาเข้าในลักษณะที่สองก็คือในเรื่องของความเชื่อเนี่ยมันเป็นจิตวิทยาหมู่ อ่าถามว่า
อืม
จิตวิทยาหมู่ยังไงหมายถึงว่าถ้าในถ้าในเรื่องใดเรื่องหนึ่งเนี่ยมันมีคนเชื่อไม่กี่คนอาจจะหนึ่งถึงสองสามคนก็มันไม่ได้มีน้ำหนักขนาดนั้นอ่ะเปรียบเทียบแบบอย่างในห้องใช่ไหมอ่าอาจารย์อาจจะถามว่าใครคิดเห็นกับใครเห็นด้วยกับความเห็นนี้บ้างอะไรเงี้ย มีคนยกมือแค่สองสามคนซึ่งมันก็ไม่ได้เป็นผลขนาดนั้นเมื่อเทียบกับอีกเพื่อนอีกสี่สิบห้าสิบคนที่เขามายกมือทีหลัง
อืม อ๋อ
อ่าอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้นทีเนี้ยมันก็จะเป็นมันว่าถ้าเกิดว่าเป็นอย่างนี้แล้วอ่ะ เอ่อหลังจากที่ความเชื่อนั้นอ่ะมีคนเชื่อเยอะมากๆมันก็จะทำให้เราอ่ะคอยไปตามๆกันได้อ่าอย่างกรณีของสื่อโซเชียลสมัยนี้เนาะที่แบบว่าทุกอย่างเป็นกระแสเร็วมาก
อืม
ดำเนินการไปเร็วมากเพียงแค่ว่าทุกคนแชร์เราเห็นว่าทุกคนแชร์แล้วก็ อ่ะส่วนหนึ่งแล้วก็เหมือนก้าวขาเข้าไปเชื่อแหละส่วนหนึ่งการที่เราเข้าไปอ่านอะไรอย่างเงี้ยอย่างในปัจจุบันก็จะมีในเรื่องของกรณีของน้องไนท์อะไรอย่างนี้แต่ว่าถ้าเชิงจิตวิทยาอาจจะไม่ได้อธิบายได้มากว่าการที่เขาน้องไนท์เนี่ยเป็นอย่างเงี้ยเพราะว่าอะไรเพราะว่าเราก็ไม่ได้รู้เบื้องลึกเบื้องหลังอะไรขนาดนั้นเนาะก็คือเราก็จะไม่ไปตัดสินเขาว่ามันดีหรือไม่ดีซึ่งคนที่เขาเลือกที่จะเชื่อหรือไม่เชื่อก็ไม่ได้แปลกว่าเชื่อผิดนะไม่เชื่อผิดนะมันก็ไม่ได้มีความผิดตรงนั้นด้วยเหมือนกันค่ะ
อ๋อ อย่างนี้ก็คือเข้าตามที่แบบว่าถ้าเรียกภาษาทางแบบ
อืม
ภาษาปากก็คืออุปทานหมู่
ใช่
มันก็คือเชื่อตามๆกันไป
ใช่คือการคอยตาม
จนก่อเกิดอาจจะเป็นกลุ่มคนหรือว่าอาจจะเกิดไปเป็นลัทธิ
ใช่ประมาณนั้นค่ะ
อืม ในความคิดของคุณไอออมนะคะคิดว่า เพราะอะไรความเชื่อถึงมีผลต่อวิถีชีวิตของคนไทย
อื
มากขนาดนี้คะ
มทำไมความเชื่อถึงมีส่งผลต่อวิถีของคนไทยเนาะ
ใช่ค่ะ
ก็เหมือนความเชื่อมันก็จะมีลักษณะคล้ายๆเจตคติ
อ่า
อ่าคือ attitude อะไรอย่างเงี้ยถ้าถามอธิถ้าอธิบายคือความเชื่อมันก็เป็นความคิดอย่างหนึ่งของเรา ที่เรามีอยู่ในหัวใช่ไหมมันก็จะพอเราเชื่อว่าสิ่งนั้นอะเป็นจริงคือสิ่งที่เราศรัทธาเป็นจริงพอมาเชื่อแบบนั้นอะมันก็จะเป็นแนวโน้มที่บุคคลอะแสแสดงออกมาแสดงพฤติกรรมออกมาแบบนั้น ซึ่ง
อืม
ความเชื่อเนี้ยพอมันส่งผลต่อพฤติกรรมปุ๊บแล้วมันส่งผลต่อหลายๆคน เชื่อหลายๆคนทุกคนก็เลยแสดงออกมาในทางเดียวกันซึ่งสอดคล้องกับคนไทยที่แบบว่าทำอะไรเขาก็จะไปพร้อมๆกันด้วยวัฒนธรรมประเพณีอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
อืม
ก็เลยอาจจะส่งผลให้ความเชื่อเนี่ยมันมีอิทธิพลต่อสังคมไทยเป็นอย่างมาก
แล้วพอความเชื่อมีอิทธิพลนะคะคิดว่ามีผลเสียตามมาไหม
ผลเสียเหรอคะถามว่ามีไหมอันนี้อาจจะต้องดูที่พฤติกรรมที่มันเกิดออกมาอ่าใช่คืออ่าถ้าเกิดว่าเขาแสดงออกว่ามันความเชื่อนั้นน่ะถ้าเขาแสดงพฤติกรรมด้านลบออกมามากกว่าเช่นไปกดกิ่วกดขี่คนอื่นว่าต้องมาเชื่อแบบนี้นะ
อืม อืม
อะไรอย่างเงี้ยอันเนี้ยก็คือผลเสียแหละแต่ว่าถ้าเกิดว่าความเชื่อนั้นที่เขาเชื่อแล้วก็แสดงพฤติกรรมออกมาเป็นเชิงบวกหมายถึงว่าเขาก็แค่แบบอะอย่างศรัทธาในเรื่องของเอ่อเชื่อในเรื่องของพระพุทธพระธรรม
อ่า
เวรกรรมหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่ผิดใช่ไหมคะมันก็ยังเป็นผลดีอยู่ทีนี้ในทางจิตวิทยาเราจะไม่ได้ให้ความสนใจว่าความเชื่อนั้นอ่ะมันเป็นยังไงเพราะว่ามันคือสิ่งที่อยู่ภายในเราไม่สามารถที่จะเห็นได้นอกจากเขาจะแสดงพฤติกรรมออกมา
อื
อืมซึ่งภายในมันก็ต้องมีเครื่องวัดใช่ไหมซึ่งเราคงไม่ได้ไปอะไรขนาดนั้นนะเนาะใช่
ม ไม่สามารถไปเจอได้
แล้วก็จะมาในเรื่องของแบบว่าดูพฤติกรรมของเขานั่นเลยค่ะใช่ว่าแบบว่าเขาออกมายังไงแต่สุดท้ายแล้วเราก็จะไม่ได้ไปล่วงเกินไม่ได้ไปตัดสินใจเขาว่าเชื่อแบบนี้เป็นโทษเชื่อแบบนี้มันไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยอย่างที่บอกไปก่อนหน้านี้ค่ะซึ่งจริงๆอ่ะการที่เราเชื่อในสิ่งนี้มากๆผลเสียที่อาจเกิดขึ้นได้ก็คืออาจจะเหมือนประมาณว่าพอเราเชื่อมากๆอ่ะเราก็จะไม่รับฟังคนอื่นซึ่งตรงเนี้ยอาจจะเกิดให้เป็นการไม่เข้าใจกันแบบว่าเฮ้ยทำไมเราเชื่อแบบนี้ทำไมคุณไม่เชื่อแบบนี้เออมันก็จะอาจจะแบบพูดเราไม่เข้าใจกันอะไรอย่างเงี้ยอาจจะเพื่อนเราเชื่อแบบนึงเราเชื่ออีกแบบนึงสุดท้ายแล้วพอมาพูดดิดขัดในเรื่องเดียวกันก็ไม่เห็นด้วยเหมือนกันอยู่ดีอะไรเงี้ยอาจจะเกิดเป็นการทะเลาะวิวาทได้ก็จะเป็นผลเสียอาจจะเป็นประมาณนี้มากกว่าค่ะใช่
อืม อืมแล้วคิดว่าทำยังไงเราถึงจะไม่เชื่อจนถึงขั้นงมงายแล้วนำไปสู่ผลเสีย
อืมจริงๆก็ก็ยากนะเพราะว่าความเชื่อมันคือปัจเจกบุคคลนะเนาะว่าแบบว่าสิ่งที่ทุกคนเลือกจะเชื่ออะไรเงี้ยแต่ว่าคือถ้าสามารถแนะนำเนาะถ้าจะให้แนะนำก็อาจจะเป็นการที่อ่าอาจจะแนะนำว่าก่อนจะเชื่ออะไรอาจจะเลือกวิเคราะห์สักนิดนึงว่าถ้าเราเชื่อสิ่งนี้ไปแล้วเนี่ยมันจะเกิดผลเสียหรือว่าผลดียังไงถ้ามันเกิดผลเสียเนี่ยก็อาจจะเอ่อมาไต่ตองนิดนึงว่าแบบว่าผลเสียที่เกิดขึ้นอ่ะมันจะเป็นผลกระทบวงกว้างขนาดไหนอืมใช่
อ่า อืม
ซึ่งอันเนี้ยแหละคือสิ่งที่ทุกคนอาจจะต้องมาฉุกคิดวิเคราะห์ก่อนที่จะเลือกเชื่อสิ่งใดสิ่งหนึ่งค่ะอืม
ก็เหมือนการที่เราจะเชื่อสิ่งใดสิ่งหนึ่งอะคือความเชื่อมันเป็นเรื่องของปัจเจกบุคคลอย่างที่คุณไอออมว่าเราไม่สามารถไปตัดสินว่าเฮ้ยความเชื่อนี้มันดีไม่ดียังไงจนกว่าเราจะเห็นมันออกมาเป็นการกระทำเนาะซึ่งเอ่อเราต้องพิจารณาด้วยตัวเองนะคะว่าความเชื่อที่เราเชื่อเนี่ยมันมีผลเสียไหมควรปรับเปลี่ยนไหมและแน่นอนว่าค่ะทุกความเชื่อมีผลกระทบอยู่แล้วดีหรือไม่ดีขึ้นอยู่กับรูปแบบของความเชื่อนั้นๆสุดท้ายนี้นะคะถ้าอยากจะให้คุณไอ้ออมฝากคำแนะนำถึงผู้ชมนะคะว่า
ใช่ ใช่
มีข้อแนะนำอะไรที่อยากจะฝากให้ผู้ชมทางบ้านบ้างไหม
อ่าได้ค่ะก็ข้อแนะนำนะคะถ้าอ่ะเรื่องความเชื่อก็ได้แนะนำไปแล้วเนาะได้ว่าแบบว่าแบบว่าการที่เราจะเลือกเชื่ออะไรมันก็ไม่ผิดแต่ว่าในการที่เลือกเชื่อนั้นอาจจะต้องดูว่าผลเสียผลบวกมันเกิดขึ้นยังไงบ้างแล้วก็ทีนี้ถ้าในเรื่องของเชิงจิตวิทยาเนาะก็อยากจะบอกทุกคนนะคะว่าจริงๆแล้วจิตวิทยาอยากให้ทุกคนอ่ะมันอะไรกับการที่ เข้ากับเอ่อการเข้าไปพบปรึกษานักจิตวิทยาหรือว่าจิตแพทย์ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเรื่องของจิตใจอ่ะมันเป็นเรื่องที่เราอ่ะดำเนินชีวิตด้วยการใช้จิตใจอยู่แล้วในส่วนหนึ่งซึ่งถ้าเรารู้สึกว่าไม่ดีอะไรเงี้ยมันก็ทำให้การดำเนินชีวิตในวันนั้นอ่ะก็อาจจะไม่ดีไปเลยอะไรเงี้ยซึ่ง
อืม
ก็อยากบอกทุกคนว่าถ้ารู้สึกไม่ดีสามารถเข้าที่จะเข้าไปพบนักจิตวิทยาได้ซึ่งจริงๆแล้วการพบนักจิตวิทยาไม่ได้น่ากลัวแล้วก็การพบนักจิตแพทย์ก็ไม่ได้น่ากลัวค่ะ
ค่ะสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณไอออมมากเลยนะคะที่ให้เกียรติมาร่วมแลกเปลี่ยนทัศนคติกับเราในวันนี้นะคะ สำหรับวันนี้ รวม Myth PODCAST ต้องขอลากันไปก่อนพวกเราทั้งสองคนสวัสดีค่ะ